สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับเว็บ เคลม Zcash ฟรีนะครับ เว็บนี้ก็เกี่ยวกับการที่ว่าเคลม Zcash จะเข้ากระเป๋าทันทีเลยนะฮะก่อนอื่นเข้ามาที่ Daily Reward นะฮะ เข้ามาฮะเลื่อนลงมานะเราจะเจอคำว่าเคลมนะฮะ เว็บนี้ก็เคลมเหรียญ Dogecoin ได้ด้วยเนาะ กดเข้าไปครับปุ๊บ จักรยาน หาจักรยานนะฮะได้ 2,455 นะฮะ มีเหรียญนี้ด้วยฮะ เหรียญแฟร์นะฮะ เหมือนยังไม่เปิดตัวนะ เราก็เก็บไปก่อนนะครับ เว็บนี้ฟรีหมดเนาะ เก็บเลยนะฮะ ต่อไปเก็บเหรียญ Dogecoin ด้วยฮะ ส่วนเหรียญ Dogecoin เนี่ย ยอดขั้นต่ำเนี่ย จะอยู่ที่ว่า1 Dogecoin นะ จะสะสมไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> ไฟจราจรเนาะ ไม่ผ่าน ปึ๊บ แล้วเท่าไหร่ฮะ ได้ 0.004 นะฮะ ไม่เป็นไรฮะ ของฟรีครับ แถมเคลมง่ายด้วย ต่อไปไปอยู่กับเว็บ Global High นะฮะ เว็บนี้ก็จ่ายเข้ากระเป๋า Zcash ทันทีเหมือนกันนะครับนะ รถแท็กเตอร์ รถแท็กเตอร์อยู่ไหน นี่ไง แล้วก็ถ้าล็อกอินเนี่ย ครบ 5 วันเนี่ย ก็จะมีให้หมุนเป็น spin เนาะ ไอตอนนั้นผมไม่ได้อัดไว้นะ ตอนหมุนเนี่ย ไอไปเปอร์ผมถึงหมุน spin หรือยัง ขอดูแป๊บนึงนะ Daily Reward อ๋อ หมุนไปแล้วฮะ อ่าฮะ ไม่ได้กดให้ดูเลย แล้วก็เชิญเพื่อน1คนก็จะได้หมุน1ครั้งนะครับ ต้องเป็นเพื่อนที่ว่า Active นะ เพื่อนที่เคลม1ครั้งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมเชิญมา5คนนะฮะ กี่คนวะ 6นะฮะ ซึ่งกดจริงๆมีแค่2 ผมก็เลยกดได้แค่นี้นะฮะ แล้วก็ไอ้ Mystery Spin เนี่ย ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะฮะ ไม่ได้drop เหรียญ Zcash น่าจะเป็นรูปดาว เดี๋ยวว่าถ้าผมเชิญครบเนี่ย ผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ส่วนลิงก์สมัครเนี่ยจะอยู่ตรง description นะฮะ ก็จะมี list หลายๆเว็บเขียนเอาไว้นะฮะ ส่วนเว็บนี้ก็ เดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมาแล้วกันนะฮะ เลื่อนขึ้นมาให้นะ ให้มันอยู่ด้านบนสุดเนาะ แล้วก็ใครสนใจเว็บอื่นๆเนี่ย มีคลิปอื่น แล้วก็มีเว็บอื่นอยู่ใน description ด้วยนะครับนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็เปิดแจ้งเตือนไว้ก็ได้นะฮะ เวลาลงคลิปจะได้รู้นะครับ ว่ามีเว็บอะไรใหม่มาลงนะฮะ ส่วนเว็บนี้จ่ายจริงนะ มีให้ดูยอดอยู่นะฮะ จากคลิปเก่าก็มีให้ดูนะว่าถอนเข้าทันทีนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ